สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะครูเบญจะมาแบ่งปันเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้กับทุกๆคนนะคะที่ติดตามในเพจครูเบญนะคะเนาะ วันนี้ครูเบญมีสอนตั้งแต่เช้าเลยนะคะ แต่ก็ถือจังหวะเวลาตรงนี้นะคะ มาไลฟ์แบ่งปันสิ่งที่ดีๆให้กับทุกคนที่ติดตามครูเบญก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอลูกศิษย์มาเรียนนะคะเนาะ อ่าโอเค ตามที่หัวข้อครูเบญบอกไว้เลยนะคะ ก็คือว่าอยากทำให้ เอ่อ ชีวิตมีคุณค่าในแต่ละวันเนี่ย ต้องทำแบบนี้ ต้องทำยังไงนะคะ เดี๋ยวครูเบญขอ เช็คนิดนึงว่าใครเข้ามาแล้วได้ยินเสียงครูเบญไหมคะ ถ้าได้ยินเสียงบอกว่าได้ยินเสียงหน่อยค่ะ เสียงชัดไหมคะ ใครได้ยินเสียงครูเบญบอกว่าเสียงชัดให้บอกหน่อยนะคะ ได้ยินเสียงชัดไหมคะ ไม่รู้ว่าเสียงเพลงอ่า ใน ในสตาร์บัคจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่านะคะ แต่แบบว่าอยากอยากจะมาแบ่งปันให้ฟังเนาะ ถ้าได้ยินเสียงแล้วพิมพ์คำว่าได้ยินเสียงชัดให้ครูเบญเห็นหน่อยนะคะ ครูเบญจะได้พูดต่อนะ เพราะว่า เอ่อ มีคนนั่งข้างๆทางนู้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ อยากจะบอกแบบนี้นะคะว่า เอ่อ ครูเบญเนี่ยเป็น เป็นคนหนึ่งนะคะที่เวลาที่ เอ่อ เรารู้สึกว่าเราดาวนะคะ ดาวในความรู้สึกความหมายของเราเนี่ยนะคะ ในความหมายของครูเบญเนี่ยนะ เหมือนกับว่า เฮ้ย ชีวิตฉันไม่มีคุณค่า ชีวิตฉันไม่มีความหมาย คือแบบว่าตื่นมาก็ เขาเรียกว่า ตื่นมา ตื่นมาไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้ว่าเป้าหมายของชีวิตคืออะไร หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ จนบางครั้งรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย คือได้ยินเขาพูดกันบ่อยๆ อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ หรือบางทีก็รู้สึกว่า เออ ฉันเกิดมาเพื่อทำอะไรกันแน่ หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือ คือมีช่วงจังหวะแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะ แต่ทีเนี้ยมาดูกันนะคะว่า แล้วเราจะจัดการความรู้สึกอารมณ์ของเราแบบเนี้ย หรือ เอ่อ เราจะทำยังไงให้ชีวิตของเราเนี่ยรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยมีคุณค่า แล้วไม่อยู่ในห้วงอารมณ์ที่เรารู้สึกว่าเราคิดลบหรือว่าเราแย่นะคะ เนาะ วันนี้ครูเบญจะมาแบ่งปันแบบนี้ คือพอต้องบอกแบบนี้นะคะว่าพอเรารู้สึกแบบนี้นะคะ รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตฉันไม่มีคุณค่าชีวิตฉันไม่มีความหมายนะคะ ตัวครูเบญเองเนี่ยมีวิธีการจัดการกับตัวเองยังไงรู้ไหมคะ ก็คือเพื่อนที่ดีที่สุดเลยนะคะ ของตัวครูเบญเองเนี่ยนะ ก็คือการหาวิธีโดยการอ่านหนังสือหรือว่าฟังหนังสือเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จน ครูเบญได้ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราเนี่ยกำลังมองว่าตัวเราเองไม่มีคุณค่าเนี่ยนะคะ แสดงว่าเราเนี่ยกำลังเอาตัวเราเนี่ยไปวัดคุณค่ากับอะไรบางอย่าง จนทำให้ตัวเราเองรู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่านะคะ เช่น เอ่อมีเราเดินไปข้างถนนนะคะ เดินไปข้างถนนแล้วทีเนี้ยมีคนทำคอนแทคเลนส์ตก อยู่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 ข้างถนนนะคะ แล้วเขาให้เราช่วยในการหาคอนแทคเลนส์สมมุตินะคะเนาะแล้วทีเนี้ยเราช่วยเขาหาแต่หาไม่เจอ เราก็รู้สึกว่าไอ้หาตัวกูเองเนี่ยไม่มีคุณค่าเลยอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมคะ แต่ในทางกลับกัน ถ้าวันเนี้ยนะ มี คุณยายกำลังจะข้ามถนนนะคะ แล้วเรากำลังจะข้ามถนนพอดี แล้วเราก็ เขาเรียกว่า พาคุณยายข้ามถนน ตัวเราเองจะรู้สึกว่าตัวเราเองมีคุณค่าทันทีนะคะ เห็นไหมคะ คือการที่เราจะนิยามตัวเราเองว่าเรามีคุณค่า แสดงว่า เมื่อไหร่ที่เราทำประโยชน์นะ เมื่อไหร่ที่เราทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น เราจะรู้สึกว่าตัวเราเองมีคุณค่าขึ้นมาทันที นะคะ เมื่อไหร่ที่เราทำรู้ เอ่อ ทำประโยชน์ให้กับคนอื่นแสดงว่าเรากำลังรู้สึกว่าตัวเราเองกำลังมีคุณค่าทันทีนะ เหมือน เช่นเดียวกันกับการที่ เอ่อ บางครั้งเนี่ยครูเบญเนี่ยทำนายหน้าอสังหาใช่ไหม ทำเอง ทำเอง ได้เงินเองนะ เบน เบนมีจุดนี้จริงๆนะคะ ว่าแบบว่าพอได้เงินมาแล้วเนี่ย แล้วยังไงต่อตั้งคำถามกับตัวเองว่าชีวิตกูเกิดมาหาเงินแล้วใช้เองแล้วก็ตายแค่นั้นใช่ไหม <laughs> อะไรแบบเนี้ย ถึงขั้นดาวขนาดนั้นเลยนะคะ ตอนนั้นนะ เออ แต่พอเรารู้สึกว่า เฮ้ย ชีวิตมันไม่ได้เป็นมีแค่นั้นสิ เนาะ ฉันต้องทำอะไรที่มันมีสนุก ชีวิตสนุกแล้วมีความหมาย เนาะ การที่ได้มาแบ่งปันความรู้ ตอนนั้นครูเบญสอนแบบฟรีๆเลยนะคะ นะ แบ่งปันความรู้หรือสิ่งที่ตัวเองมีเนี่ย ให้คนอื่นเนี่ย ตัวครูเบญเองรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่านะ แต่ถ้าเมื่อไหร่นี่นอนอยู่กับเตียงเฉยๆเนี่ยนะคะ แล้วไม่ลุกมาทำอะไรแล้ว แล้ว แล้วแบบ พยายามนะคะ พยายามที่แบบว่าหาอะไรทำให้ตัวเองยุ่งนะคะ จะนอนตื่นสายเพื่อให้เวลาผ่านไปให้เร็ว หรือจะเป็นประเภทที่แบบว่า นอนไปเลยไม่ต้องคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเคยทำมาช่วงหนึ่งนะคะ ที่ผ่านมานะคะ จนเรารู้สึกว่าแล้วยังไงต่อนะ นอนจนอิ่มแล้วนะคะ <laughs> นอนจนอิ่ม นอน นอนจนกูไม่รู้จะนอนยังไงแล้วนะคะ เออ รู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการว่าแบบว่าการไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยนะ ถึงแม้จะมีความสบายจริงๆ แต่บางครั้งมันไม่ใช่มีความสุขนะคะ เนาะ อันเนี้ยครูเบญอยากจะมาแบ่งปันว่า ฉะนั้นแล้วนะคะ เวลาที่เราอยากให้ตัวเราเองมีคุณค่าเนี่ยนะคะ ไม่ต้องอะไรมากนะคะ ขอแค่ให้ลงมือทำอะไรบางอย่างในแต่ละวันก็พอนะคะ ให้ตัวเราเองเนี่ยรู้สึกว่า เออ กูได้ กูได้ทำนะ ได้ทำ ทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเองก็ได้นะคะ ไม่ต้องเพื่อคนอื่นก็ได้นะ เมื่อไหร่ที่เราทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเราเองเนี่ย เราจะสามารถถ่ายทอดให้กับคนอื่นได้นะ เช่น วันนี้ฉันอยาก เอ่อ อาบน้ำแต่งตัวให้ตัวเองดูสวยๆนะคะ หลังจากนั้นก็ออกมาไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย เออ ตัวเองรู้สึกดีกับตัวเอง หลังจากนั้นก็จะมีความมั่นใจแล้วก็จะได้แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนอื่นอะไรแบบนี้นะคะ ต้องยกตัวอย่างตัวเองนะคะ คุณกิฟต์สวัสดีค่ะนะคะ ได้ยินเสียงชัดไหมคะ บอกครูเบญหน่อยนะคะ เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะครูเบญได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะก็คือว่าเขาบอกว่า มนุษย์เราเนี่ยนะคะชอบสิ่งที่ที่ที่แบบหลายคนเป็นมากๆคือชอบวัดคุณค่าของตัวเองกับการหาเงินนะคะ วัดคุณค่าของตัวเองกับการหาเงินหมายถึงว่า เอ่อการที่หาเงินได้ไม่มากแสดงว่าตัวเองไม่มีคุณค่าอะไรแบบนี้การหาเงินได้มากแสดงว่าตัวเองมีคุณค่ามากอะไรแบบนี้หรือบางครั้งวัดคุณค่าของตัวเองคือถ้าฉันมีงานทำฉันเป็นคนมีคุณค่าถ้าฉันไม่มีงานทำฉันเป็นคนไม่มีคุณค่า นะคะเนี่ยชอบวัดแบบนี้นะคะซึ่งเราก็แบบว่าเออมันบางครั้งมันก็จริงใช่ไหมที่ที่ที่เราเป็นนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะเขากำลังจะบอกว่า มันอยู่ที่ตัวเราเองต่างหากนะคะว่าเราวัดคุณค่ากับ ตัวเราเนี่ยกับอะไรนะคะ มันถูกต้องไหมคะกับการที่เราจะวัดคุณค่าตัวเองกับการที่แบบว่าฉันหาเงินได้น้อยแล้วฉันไม่มีคุณค่ามันก็ไม่ถูกถูกต้องไหมคะคุณค่าของฉันไม่ได้วัดด้วยเงินใช่ไหมคะฉันหาเงินได้ หนึ่งพัน บาทกับฉันหาเงินได้ หนึ่งแสน บาทคุณค่ามันต่างกันไหมคะ ไม่ต่างนะคะเพราะว่าเราเป็นคนให้ความหมายก็คือว่าเราก็หาเงินได้เหมือนกันนะคะเงินเป็นแค่ปัจจัยหนึ่งที่เราได้แสดงความสามารถของเรานะคะเพื่อแลกกับเงินบางคนทำงานแลกเงินบางคน อะไรคะบางคนถูกหวยแบบเห็นไหมคะบางคนถูกหวยได้เงินล้านอย่างเงี้ยนะได้เงินล้านแบบเนี้ยแสดงว่าเขามีคุณค่ามากเหรอกับการที่เขามีเงินเยอะแบบเนี้ยถูกหวยได้เงินหกล้านอย่างเงี้ยนะ แบบเนี้ยเห็นไหมคะคือจริงๆแล้วเราไม่ควรวัดคุณค่าตัวเรากับตัวเงินนะคะเนาะโดยเฉพาะมือใหม่นะมือใหม่ที่เริ่มต้นทำนายหน้าอสังหาเนี่ยนะคะแล้วตัวเองเนี่ยนะ ปิดเคสไม่ได้สักทีนะปิดเคสไม่ได้สักทีนะจนรู้สึกท้อนะภาพชัดเสียงชัดนะคะรู้สึกท้อรู้สึกว่าไม่ไปต่อแล้วอะไรแบบนี้เนาะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำไปก็ ไม่มีคุณค่าอะไรแบบนี้แล้วก็ยิ่งยิ่งเห็นความล้มเหลวของตัวเองก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าแบบนี้ใช่ไหมคะเออครูเบญก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วนะคะว่าการที่เราเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในแต่ละวันเนี่ยอันนี้มันคือคุณค่าของเราต่างหากนะคะคือเรามีความรู้อะไรที่ใหม่ขึ้นจากเมื่อวานหรือว่าเราทำอะไรที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวานเนี่ยนะ มันก็มีคุณค่ามากกว่านั้นนะมากมากกว่าเมื่อวานอยู่แล้วก็คือจริงๆแล้วคุณค่าเรามันอยู่ที่เราเป็นคนกำหนดนะคะ เป็นคนกำหนด นะ เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเอ่อจริงๆแล้วอะเรา สิ่งที่สำคัญคือเราอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครนะคะแล้วมาบอกว่าคนอื่นทำได้ดีแต่ฉันทำได้ไม่ดีเออคนอื่นดูมีคุณค่าดูมีประโยชน์แต่กูไม่เห็นมีประโยชน์อะไรต่อโลกใบนี้ไม่ใช่นะคะเนาะอันนี้เราเราต้องทำความเข้าใจกับตัวเองใหม่นะคะว่าการที่เราอยากจะทำให้ตัวเรามีคุณค่าแค่แค่อย่างเดียวนะคะทุกคนแค่เราได้ทำอะไรบางอย่างในแต่ละวันแค่นั้นเองนะทำอะไรบางอย่างในแต่ละวันเราจะรู้สึกว่าตัวเรามีคุณค่า แต่ถ้าเราแบบไม่ได้ทำอะไรบางอย่างนะคะเช่นเราเราเรานอนเฉยๆอะไรแบบนี้นะที่พูดมานี่คือเป็นมาแล้วนะคะ <laughs> เป็นมาก่อนนะคะนะจนแบบไม่เอาแล้วชีวิตแบบเดิมนะคะที่แบบนอนเฉยๆดูซีรีส์จนตาแฉะแล้วก็กินข้าวนะกินข้าวแล้วสักพักก็นอนดูซีรีส์ต่ออะไรแบบเนี้ยจนมาบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยทำไมกูไม่มีคุณค่าอะไรเลยชีวิตนี้อะไรแบบเนี้ยนะคะเออมันมันไม่ไหวกับตัวเองแล้วใช่ไหมคะอันนี้ตัวเบนเองนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่าไปเจอหนังสือเล่มนี้แล้วเขาแค่พูดประโยคเดียวว่าจริงๆแล้วการที่ตัวเราเห็นว่าตัวเราไม่มีมองว่าตัวเราไม่มีคุณค่าก็เพราะว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะคะแต่ถ้าแบบว่าวันนี้คุณเริ่มต้นที่จะเล็กๆน้อยๆไปปลูกผักก็ได้ทำอะไรที่คุณชอบคุณจะฝึกภาษาอังกฤษก็ได้นะคะเออฝึกภาษาอังกฤษช่วยแม่ทำกับข้าวหรือว่าทำอะไรที่ที่ที่เพื่อตัวเราเองนะคะหรือว่าเพื่อตัวคนอื่นเนี่ยชีวิตเราก็จะมีคุณค่าขึ้นมาทันทีไม่ใช่ว่าวัดคุณค่าด้วยตัวเงินที่หาได้มากได้น้อยหรือว่าวัดคุณค่าว่ากูได้ทำงานดีนั่งออฟฟิศนั่งห้องแอร์นะคะเนาะ โอเคไหมคะทุกคน ถ้าใครนะคะ เอ่อเข้าใจในสิ่งที่ครูเบญพูดนะคะเรารู้สึกว่าเห็นด้วยกับสิ่งที่ครูเบญพูดขอหัวใจมารัวๆค่ะ นะคะ ไหนก็บอกหน่อยนะคะว่าเช้านี้วันนี้นะคะทุกคนได้ทำอะไรเพื่อตัวเองหรือยังคะแล้วก็อีกอย่างนึงนะคะเคล็ดลับนะคะเอ่อสำหรับนายหน้ามือใหม่เนาะเวลาหลายคนถามครูเบญนะคะว่าเออจะทำยังไงดีครูเบญเวลาที่ไปเจอลูกค้าแล้วแบบว่า เอ่อ อยากจะ มีพลังงานนะคะอยากจะมีพลังงานที่ดี อยากจะเป็นคนที่เป็นนักขายที่เก่ง ดึงดูดใจลูกค้าโน้มน้าวใจลูกค้าอะไรยังไงได้นะคะครูเบญอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วมันเริ่มต้นที่ตัวเราก่อนนะคะเริ่มต้นที่ตัวเราก่อนตื่นเช้ามาตัวเราเองบอกอะไรกับตัวเราเอง คำแรกที่ตื่นมาจากที่นอนนะคะก่อนที่จะลุกจากที่นอนอันนี้ครูเบญทำนะคะเพราะว่าเพราะว่าก็ ไปอ่านหนังสือคนสำเร็จมาเหมือนกันนั่นแหละเขาทำนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเออคนสำเร็จเขาทำแล้วกูเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งกูกูกูจะไม่ทำหรอวะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะเนาะ ก็คือการพูดกับตัวเองนะ การพูดกับตัวเองคือพอตื่นนอนลืมตาปุ๊บนิ่งก่อนนะคะก่อนตื่นนอนนะคะนิ่งก่อนนะแล้วก็หลับตาแล้วก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วค่อยปล่อยนะคะแล้วก็บอกตัวเองว่าขอบคุณนะที่ตื่นมาแล้วมีลมหายใจนะคะคือการสำนึกรู้คุณของการมีชีวิตอยู่ในทุกๆวันเนี่ยนะคะเนาะคือขอบคุณตัวเองที่แบบมีลมหายใจขอบคุณตัวเองที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะขอบคุณตัวเองที่ มีลมหายใจที่ยอดเยี่ยมขอบคุณตัวเองที่เอ่อสามารถนะ จะทำอะไรก็ได้ตามใจที่ตัวเองอยากจะทำขอบคุณร่างกายขอบคุณอวัยวะทุกส่วนในร่างกายขอบคุณอากาศนะหลังจากนั้นพอเราขอบคุณตัวเองแล้วก็ขอบคุณ สิ่งรอบข้าง ขอบคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ ที่ให้วิชาความรู้ในการทำมาหากินอะไรแบบเนี้ยนะคะ หลังจากนั้นก็ขอบคุณสิ่งรอบข้างไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องน้ำนะ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะ หลังจากนั้นก็ขอบคุณหน้าที่การงาน ขอบคุณลูกค้านะคะ ขอบคุณลูกศิษย์ที่มาติดตามที่มาเรียนรู้ ขอบคุณเงินนะคะ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่มีอยู่ในกระเป๋าแล้วมีให้ใช้ ให้ฉันใช้เนี่ยแบบไม่ขาดสายนะคะ ขอบคุณ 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 ขอบคุณคนรัก ขอบคุณรอบข้าง ขอบคุณสรรพสิ่งทุกอย่างนะคะ เนาะ ถ้าใครได้อ่านหนังสือของคนสำเร็จหลายๆคนนะคะ การที่เราขอบคุณ ยิ่งเราขอบคุณมากเท่าไหร่ มันเหมือนกับว่าเราได้รับสิ่งนั้นมาแบบเติมเต็มเราแบบสุดๆแล้วนะคะ การที่เราคนเราคนหนึ่งจะพูดคำว่าขอบคุณได้แสดงว่าเราได้รับมาก่อนถูกต้องไหมคะเนาะ ฉะนั้นแล้วการเวลาที่เราจะไปเจอลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอบคุณลูกค้าล่วงหน้าไปเลยนะคะ ขอบคุณลูกลูกค้า ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณลูกค้าที่จิตใจดี ขอบคุณลูกค้าที่คุย เอ่อเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่เอ่อไว้วางใจนะคะ ในการที่เอ่อมาดูห้อง ในการที่มาเช่าห้อง ในการที่มาซื้อห้อง ขอบคุณเจ้าของห้องที่เอ่อ เชื่อใจนะคะ เชื่อใจเราเนี่ยนะคะ เนี่ยพูดกับตัวเองนะคะ ลองฝึกดูนะคะ อันนี้คือเอ่อข้อหนึ่งนะคะของ ของ ของทักษะการขายของเทคนิคการขายของนักขายนะคะ อันนี้เป็นอ่านหนังสือของนักขายระดับโลกเลยนะคะเนาะ แต่เป็นคนที่จำชื่อหนังสือไม่ได้เลยไม่ได้มาแบ่งปันนะคะเนาะ อันนี้ลองไปฝึกนะคะ เป็นเทคนิคหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตอนที่เบน ตอนที่เบนอะเอ่อ train นะคะ train train พนักงานในบริษัทเนี่ยนะคะ ตอนนั้นน่ะได้เป็นเบนเป็นเทรนเนอร์ใช่ไหมคะ จะเป็นคำถามหนึ่งที่เบนใช้ train train sales เนี่ยนะคะ ทีมเซลล์เนี่ยก็คือว่าเบนจะถามทุกๆคนเซลล์ทุกคนเนี่ยนะคะว่า ตอนนี้รู้สึกยังไงนะ ตอนนี้ตอนณเวลาเนี้ยรู้สึกยังไงนะ แล้วก็ให้บอกเล่าเรื่องราวความรู้สึกมา บางคนแบบหิวข้าว บางคนท้องร้อง บางคนแบบว่า เอ่อ รู้สึกว่าง่วงนอน บางคนรู้สึกว่าตื่นเต้นอะไรแบบเนี้ยนะคะ การถามคำถามตัวคำถามเนี้ยนะคะ ลองย้อนกลับไปถามตัวเองดูนะคะเนาะ มันเป็นคำถามที่การที่ทำให้เราได้อยู่กับปัจจุบันนะคะ เออ ตอนนี้รู้สึกยังไง อย่างครูเบญเนี่ยตอนนี้รู้สึกยังไง เออ รู้สึกดี ดีใจนะคะ ที่ได้ออกมาแบ่งปันความรู้ให้กับทุกคนที่ติดตามครูเบญหน้าเพจ ไว้เนื้อเชื่อใจครูเบญ สละเวลามาให้มาติดตามมาฟังครูเบญ มารับสิ่งที่ดีที่ตัวฉันเองได้มีโอกาสได้แบ่งปัน ขอบคุณเนี่ยเบนรู้สึกดีใจที่เบนได้มีโอกาสเป็นผู้ให้แล้วมีผู้รับที่ยอดเยี่ยมเข้ามาฟัง แบบนี้คืออันนี้อยู่กับปัจจุบันนะคะคือแบบว่ากำลังไลฟ์อยู่อะไรแบบนี้นะคะเนาะเนี่ยแหละคือคือเอ่อเวลาขายเหมือนกันนะคะการขายก็เหมือนกันเวลาที่จะปิด เวลาจะปิดการขายกับลูกค้าเวลาเจอลูกค้าเวลาที่เราจะทำการใหญ่ๆนะคะคือเราต้องอยู่กับปัจจุบันอยู่กับปัจจุบันณเวลานั้นเราจะได้โฟกัสว่าเรากำลังทำอะไรอยู่แล้วเราตั้งใจที่จะทำอะไรกับมันนะคะ สรุปนะคะในเรื่องเอ่อในเรื่องของ เอ่อการที่ทำให้ชีวิตมีคุณค่าก็เช่นกันนะคะก็คือว่าอยู่กับปัจจุบันนะคะอยู่กับปัจจุบันแล้วดูว่าปัจจุบันเนี่ยเรากำลังทำอะไรเพื่อตัวเราเองหรือว่าเรากำลังทำอะไรเพื่อคนอื่นอยู่นะคะที่มันมีคุณค่ามากกว่าจำนวนเงินที่หลายครั้งเราอาจจะคิดว่าการหาเงินเยอะแล้วมันมีคุณค่าเยอะอะไรแบบนี้นะคะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยนะคะเนาะแค่คุณช่วยให้คุณยายข้ามถนนแค่คุณช่วยทำความสะอาดบ้านแค่คุณแบบเลี้ยงดูลูกเป็นอย่างดีคุณก็มีคุณค่าในความเป็นแม่แล้วถูกต้องไหมคะแค่คุณแบบว่าทำกับข้าวให้พ่อแม่กินคุณก็มีคุณค่าในเรื่องของการที่คุณเป็นลูกกตัญญูแล้วนะคะแค่คุณแบบว่าเอ่อ อะไรอะใช้คำพูดที่ดีในการที่เป็นกำลังใจให้สามีให้ภรรยาในการทำงานแต่แต่ละวันคุณก็มีคุณค่าในฐานะที่คุณเป็นคู่รักที่ดีแล้วนะคะเห็นไหมคะเนาะคุณค่าของเรามันอยู่ที่เราเป็นคนให้ความหมายกับมันนะคะวันนี้แค่นี้นะคะเดี๋ยวครูเบญจะเตรียมสอนแล้วนะคะทุกคนลูกศิษย์กำลังจะมาแล้วนะคะวันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะเห็นว่าไลฟ์นี้เป็นประโยชน์นะคะก็แชร์แล้วก็แบ่งปันให้กับ ทุกๆคนที่ติดตามให้คนที่คุณรักละกันนะคะต้องบอกแบบนี้ให้คนที่คุณรักอยู่อาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นใครที่เขาต้องการกำลังใจนะคะที่เขาต้องการแบบว่า เอ่ออยากจะมีคุณค่าอยากจะมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรบางอย่างนะคะลองแชร์ไปเผื่อว่าสิ่งที่เบนแชร์หรือว่าแบ่งปันเนี่ยจะมีสักเรื่องสักเล็กน้อยที่ทำให้ได้ตระหนักรู้อะไรบางอย่างแล้วแบบว่าทำให้เกิดปิ๊งไอเดียแล้วแบบว่า เกิดอยากจะทำอะไรดีๆขึ้นมาให้กับตัวเองแล้วก็ผู้อื่นนะคะเนาะวันนี้แค่นี้นะคะเดี๋ยวครูเบญสอนลูกศิษย์ก่อนนะคะวันนี้เอาลูกศิษย์มาเรียน วี ไอ พี นะคะมาเรียนเจอตัวนะคะเนาะ ก็สำหรับใครที่อยากมาเรียนรู้แล้วก็อยากให้ครูเบญเป็นคนหนึ่งที่ช่วยแบ่งปันความรู้ให้ก็ยินดีมากๆนะคะยินดีที่จะ แบ่งปันความรู้นี้ให้นะคะไม่ได้เก็บไว้คนเดียวเนาะอยากให้คนรวยกับเราไปด้วยนะคะวันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ